อ่ะไม่หัวเราะละ โอ้ย
แรงไปดิเข้าไปอีกนิดนึง
ตกใจตกใจ
อุ้ย
ตกใจต้องบอกว่าตกใจด้วย
เออ
ถอดที่ไปจริงนะ
เฮ้ย
เจ๊เหนื่อยไหมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผ้าอ้อมผืนนึงไปกองไว้ในอ่างล้างจานอ่ะช่วยเอาไปกลับบ้านซัก
รักเจเบลมาก อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวเจ็บไหม
โอ้ย
เจ็บไหม
เบาๆเบา
เฮ้ยอยู่ว่าแขก
เจ็บเหมือนกันนะ
ฮะ
เจ็บเหมือนกันนะ
แอนหลังนี่
แอนหลังอีก
แอนเลยเกรงพุงไว้เบล หัวน้องก็ใหญ่
อุ้ย อุ้ยเจ็บนะอ้วนเฮ้ยเล็บ